สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิตสุนสุวรรณ พยาบาลวิชาชีพ ในวันนี้จะมาพูดคุยเรื่อง การดูแลผู้ป่วยที่ได้รับอาหารทางสายให้อาหารค่ะ ผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่รู้สึกตัว หรือมีปัญหาการกลืน ไม่สามารถรับประทานอาหารทางปากได้ มีความจำเป็นต้องได้รับอาหารทางสายยาง เป้าหมายการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับอาหารทางสายให้อาหาร คือเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับสารน้ำและสารอาหารอย่างเพียงพอ โดยไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการให้อาหารทางสายยาง โดยปกติผู้ป่วยทั่วไปต้องการพลังงานจากอาหารประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน หรือคำนวณจากสูตร สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลแคลอรี่ ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน โดยมีสัดส่วนจากสารอาหารประเภทโปรตีน ต่อไขมัน ต่อคาร์โบไฮเดรต เท่ากับ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ และควรได้รับน้ำประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ซีซี ต่อกิโลกรัมต่อวัน ส่วนวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆ ร่างกายจะได้รับจากในอาหารประเภทผักและผลไม้อย่างเพียงพอ หรืออาจได้รับยาเสริมตามแผนการรักษาของแพทย์ การทำอาหารปั่นผสมสำหรับให้ผู้ป่วยทางสายให้อาหารจึงมีความสำคัญ สำหรับผู้ป่วยทั่วไป สามารถใช้สูตรอาหารทั่วไปได้ แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีโรคประจำตัว เช่น โรคไต โรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ควรขอคำปรึกษาจากแพทย์หรือพยาบาล เพื่อปรับสูตรอาหารให้เหมาะสม หรือเรียกว่าอาหารเฉพาะโรค ในคลิปนี้จะแสดงตัวอย่างการทำอาหารปั่นผสมสำหรับผู้ป่วยทั่วไป ปริมาตร หนึ่งพัน ซีซี ซึ่งจะให้พลังงาน หนึ่ง กิโลแคลอรี่ต่อซีซี หรือเรียกว่าสูตร หนึ่งต่อหนึ่ง มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ขนมปัง ห้า ชิ้น สอง เนื้ออกไก่หรือเนื้อปลา สองร้อย กรัม สาม ผักใบเขียวเช่น กวางตุ้ง คะน้า ผักบุ้ง ใช้เฉพาะส่วนใบ หนึ่งร้อย กรัม สี่ ผลไม้สุกนิ่ม เช่น ฟักทอง กล้วย มะละกอ หนึ่งร้อย กรัม ห้า ไข่ขาวสองฟอง หก น้ำมันสองช้อนโต๊ะ เจ็ด น้ำตาลห้าช้อนชา โดยวัตถุดิบต้องสะอาดสดใหม่เสมอ ขั้นตอนการทำอาหารปั่นผสม หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ เช่น เครื่องปั่นอาหาร ถ้วยตวง ตะแกรงกรองอาหาร ภาชนะใส่อาหารปั่น จะต้องลวกทุกครั้งเพื่อป้องกันท้องเสีย สอง นำอาหารแต่ละชนิดไปนึ่งหรือต้มให้สุก สาม นำอาหารมาปั่นรวมกัน เติมน้ำต้มสุกลงไป แล้วปั่นให้ละเอียด สี่ นำอาหารปั่นมากรองเอากากใยออก ห้า หากยังไม่ได้ปริมาณ หนึ่งพัน ซีซี สามารถเติมน้ำต้มสุกให้ได้จำนวนรวม หนึ่งพัน ซีซี หก ควรเตรียมอาหารวันละครั้ง และแบ่งอาหารเป็นสี่มื้อ บรรจุภาชนะเก็บไว้ในตู้เย็น เจ็ด เมื่อจะนำมาให้ผู้ป่วย นำมาวางในภาชนะที่ใส่น้ำอุ่น ให้อาหารอุ่น แล้วจึงนำไปให้ผู้ป่วย การให้อาหารทางสายยาง หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ กระบอกสูบ ห้าสิบ ซีซี สำลีชุบแอลกอฮอล์ หรือชุบน้ำต้มสุก น้ำสะอาด อาหารปั่นผสม ยา ผ้าก๊อซ หนังสติ๊ก ภาชนะทิ้งขยะ หูฟัง และถุงมือ สอง ผู้เตรียมให้อาหาร ล้างมือให้สะอาด สาม จัดท่าผู้ป่วย นอนหงายหรือนอนตะแคง โดยให้ศีรษะสูงมากกว่า สี่สิบห้า องศา สี่ การทดสอบสายยางให้อาหาร เป็นขั้นตอนสำคัญ เพื่อป้องกันสายยางให้อาหารเลื่อนออกมา ไม่อยู่ในกระเพาะอาหาร ซึ่งอาจทำให้อาหารไหลย้อนเข้าไปในหลอดลม เกิดภาวะปอดอักเสบจากการสูดสำลักได้ วิธีการทดสอบสายยางให้อาหาร ตรวจดูตำแหน่งของสายยาง ควรติดอยู่ที่จมูกในตำแหน่งเดิมใช้เซลิงดูดของเหลวออกจากกระเพาะอาหาร และสังเกตลักษณะน้ำย่อย จะมีสีขาวปนเหลืองจางๆ หากมีสีเลือดปน ควรงดให้อาหารและปรึกษาแพทย์ทันที หากเป็นอาหารที่กำลังย่อย ควรเลื่อนมื้ออาหารออกไปหนึ่งชั่วโมง แล้วทดสอบใหม่ หากยังคงมีอาหารเหลือค้าง ควรงดอาหารหนึ่งมื้อ และปรึกษาแพทย์ เพราะอาจมีความผิดปกติ ของการย่อยหรือการดูดซึม ใช้หูฟังฟังเสียงลมในกระเพาะอาหาร โดยใช้ไซลิงดันลมเข้ากระเพาะอาหาร จะต้องได้ยินเสียงลมชัดเจน ห้า การให้อาหารผู้ป่วย เช็ดปลายสายด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ หักพับสายและต่อไซลิงเข้ากับปลายสาย ยกไซลิงตั้งขึ้น และใส่อาหารปั่นผสม ครั้งละ ห้าสิบ ซีซี และยกสูงกว่ากระเพาะอาหารประมาณฟุตครึ่ง เพื่อให้อาหารไหลลงได้ แต่ไม่เร็วจนเกินไป ระหว่างอาหารไหลเข้าสู่กระเพาะอาหาร ควรสังเกตผู้ป่วย หากมีอาการไอหรือสำลัก ให้หยุดให้อาหารก่อน และให้ต่อเมื่อหยุดไอหรือสำลัก เมื่อให้อาหารครบตามปริมาณที่ต้องการ ให้น้ำสะอาด ห้าสิบ ซีซี ปลดไซลิงออก และเช็ดปลายสายด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ก่อนปิดสายไว้ สังเกตอาการความสุขสบายของผู้ป่วย หวังว่าทุกท่านจะได้เรียนรู้การดูแลผู้ป่วยที่ได้รับอาหารทางสายให้อาหาร และสามารถนำไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยนะคะ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ